พอดีว่าส้มเห็นคอมเมนต์ของน้องคนนี้นะคะ น้องเป็นคนลาวนะคะที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าน้องอยากจะรู้ว่าท่าน bhikkhu pannakara นะคะ พระที่นำเดินธุดงค์ในอเมริกาตอนนี้นะคะ กับ #walkforpeace เนี่ยท่านพูดอะไรยังไงบ้างนะคะ ส้มก็เลย ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อของ 4 วันที่แล้วที่ท่านไปที่เมือง Saluda นะคะ แล้วส้มก็ชอบแล้วก็ฟังวนประมาณ 2-3 รอบนะคะ ก็เลยตัดมาส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะแปลทุกคนได้ฟังกันยังไงก็ลองไปฟังดูกันเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
The dog hears
เวลาที่หมาได้ยินเสียงหมาตัวอื่นเห่า
some other dog bark, he will pick up and go after.
พอได้ยินก็จะรีบตามเสียง นั้นไป
Or he see the ball, he will go after.
หรือ พอเห็นลูกบอล ก็วิ่งตาม
Or he see anything move,
เลย หรือเห็นอะไรที่เคลื่อนไหวก็วิ่ง
he go after.
ตามไปดู
That is when the dog is untrained.
นี่คือหมาที่ไม่เคยถูกฝึก
But when you train it, just like I train Aloka,
แต่ถ้าเราฝึกเขาเหมือนที่อาตมาฝึก aloka
at the beginning, he always go after things.
ตอนฝึกใหม่ๆ อ aloka ก็วิ่งตาม นู่นนี่
And right now, still the same.
แม้ขณะนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ รู้ไหมว่าทำไม
Because you spoil him.
เพราะพวกคุณตามใจมันจนเสียคนไง
These days,
ทุกวัน นี้
he's been spoiled.
อโลกาโดนสปอยเต็มที่เลย
Oh, he's right there.
อ๋อ นั่นไงอยู่ตรงนั้น
So innocent.
ช่างไร้เดียงสาจริง
But when after he trained, when I say sit, he will sit.
แต่พออโลกา ผ่านการฝึกเมื่อไหร่ที่ อาตมาบอกว่านั่งมันก็จะนั่ง
When I
พอบอ กว่ามานี่
call come,
มันก็จะมา
he will come.
นี่
When I tell him to stay, he stay.
พอบอก ว่าให้รอ มันก็จะรอ
It means that our mind, when it's trained, well trained,
นั่น หมายความว่าเมื่อจิตของเราได้ผ่านการฝึก ฝึกมาอย่าง ดี
then it will be just
มันก็จะเป็นเหมือน
do exactly just like the dog.
อย่าง ที่อาตมาฝึก aloka นี่แหละ
Our mind,
จิตของพวกเรา
I use the symbol of the monkey.
อาตมามีสัญลักษณ์ของลิงเรียกว่า Monkey Mind หรือจิตของลิงนั่นเอง
We call monkey mind. This monkey mind is jumping here and there,
ซึ่งจิตลิง นี้มันก็จะกระโดดจากนี่ไปนั่น
okay? From here, it jumps to that tree, jump to that tree, it never stops.
จากตรง นี้ไปที่ต้นไม้จาก ต้นไม้แล้วก็ไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดเมื่อมีความคิด
So whenever one thought pop up,
ผุดขึ้นมา ความคิดนั้นมันก็จะ
after that thought, it jump to another one, jump to another one, will not never stop.
กระโดดจากที่หนึ่ง ไปอีกที่หนึ่ง ความคิด ไม่เคยหยุดเลย
So we need to pull our mind back.
ดังนั้น เราจึงควร ดึงจิตของเรากลับมา โอเคนะ
Okay, when it jumps,
เมื่อ ความคิดมันกระโดด
don't jump.
เราอย่าไปกระโดด ตามมัน
We come back, come back, come back.
กลับมา กลับมา
This is how we practice to be mindful every day.
นี่คือวิธีฝึกให้จิตเรา มีสติในทุกๆวัน
Once we are mindful,
เมื่อเรามีสติอยู่กับตัว แล้ว
we are not that easy to react
เราจะ ไม่ตอบสนองอะไร ก็ตามที่เข้ามาหาเราอย่าง
when the world
ง่ายๆ
is throwing lemon to us.
เมื่อโลกขว้างเลมอนใส่เรา
We are not that easy
เราก็จะ ไม่มีอารมณ์ ของ ขึ้น
to be triggered by the others.
หรือ ถูกกระทบได้ง่ายๆ
Whatever happens,
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
whatever people say or do,
ไม่ ว่าผู้คนจะพูดหรือทำอะไร
it has nothing to do with us.
มันก็จะไม่มีผลกับเราเลย
We will not that
เราก็จะไม่ ถูกกระตุ้น
easy to be triggered or react.
หรือตอบสนอง เหมือนเมื่อก่อน
Because whenever we react,
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการตอบสนองออกไป
we suffer.
เราจะมีความทุกข์
No one else.
ไม่ใช่ใครอื่น เลย
We are the first one who suffer.
เราเองต่างหากที่เป็นคน แรกที่มีความทุกข์
But if we don't react,
แต่ถ้าเราไม่ react
if we don't receive all those,
เราไม่รับสิ่งพวกนั้นมา ใส่ที่ตัวเราเลย
then the person who said or who done that,
คนที่พูดหรือทำไม่ดีใส่เรานั่น แหละที่จะเป็นเจ้าของความทุกข์นั้นเขาเป็น
he's still the owner of that. He suffered, not us.
ทุกข์ไม่ใช่เรา
So don't let anybody control us.
ดังนั้นอย่าให้ใครมาควบคุมเราได้
Don't let Anybody
อย่าให้ใครมากระตุ้น
trigger
หรือทำอะไร ก็ตามที่จะ
or create anything for us to react.
ทำให้ เรามีการ react กลับไป
The more we stay calm,
ยิ่งถ้าเรามีความนิ่งมากเท่าไหร่
the peaceful we are.
ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้นกับเรา
So the message of peace,
ดังนั้นสารของคำว่าสงบสุข
walk for peace.
walk for peace การเดินเพื่อความ สงบสุขเพื่อสันติภาพ
Every step we make
ทุกๆก้าวที่เราเดิน
is always
เราเดินด้วยความสงบสุขแบบมี
with mindfulness.
สติ
We are not just walk,
เราไม่ได้เพียงแค่เดินอย่าง เดียว
but every step we make, that is
แต่ทุกๆก้าว ที่เราเดินนั้นมีสติอยู่ กับตัวตลอดเวลา
mindfulness with it. For me,
สำหรับตัวอาตมา เองนั้น
it doesn't matter when I walk fast or walk slow.
มันไม่เกี่ยว เลย ว่าอาตมาจะเดินเร็วหรือ เดินช้า
I always pay attention to my breathing when I walk.
เพราะอาตมา จดจ่ออยู่กับลมหายใจตลอดระยะเวลาที่เดิน
So in and out, in and out, keep doing that.
ซึ่งการ หายใจเข้าหายใจ ออกหายใจเข้าหายใจออกทำอย่าง
That generates energy for me to walk.
นี้ไปเรื่อยเนี่ยมันทำให้
For health-wise, I don't have, my health is not that good.
อาตมามี พลังในการ เดิน นี่ไม่ใช่ การเดินเพื่อสุขภาพ อาตมาเองสุขภาพก็ไม่ค่อยดี
I have different kind of illness too, same like everybody.
อาตมา ก็มีโรคภัยไข้เจ็บหลากหลายอย่าง เหมือนกับพวกเราเป็นกันนั่นแหละ
But the mind is different.
แต่จิตของเรามีความแตกต่าง จิตของเรา
Our mind can be very strong, our mind can be very weak.
มีความแข็ง แรงได้ หรืออ่อนแอได้เช่นกัน
And most of the teenagers now, their minds are very weak.
ซึ่งเด็ก วัยรุ่นส่วนใหญ่สมัย นี้จิตของพวกเขาช่างอ่อนแอนัก
So they cannot
เลยทำให้พวกเขาไม่ สามารถที่จะ
bear those feelings when they are hurt.
ทนต่อความรู้สึกเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เจ็บปวด นั่น เลยเป็นเหตุ
That is when they go into the depression mode
ทำให้พวกเขาเข้าสู่ ความเป็นซึมเศร้าและ
and suicide.
คตต.
For us too,
แม้แต่กับพวกเราก็เช่นกัน
if we go through so many challenges, so many struggling in our life,
ถ้าเรา เจอความท้าทายเข้ามามากๆ หรือปัญหาเข้ามา
and we walk through it, we be able to stand up one after another,
มากๆในชีวิต เราเดินผ่านมันไป เราพยายามยืนหยัด ต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้น
we will be able to
พยายามยอมรับสิ่งเหล่านั้น
accept another one and another one. But if our life is so smooth,
แต่ถ้า หากว่าชีวิตของพวกเรา มันเรียบง่ายเหลือเกิน
and we expected it to be
เราก็จะคาดหวังให้ชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ไป
smooth,
เรื่อยๆแต่ถ้ามีอะไรเข้ามากระทบ
then when things come, we'll not be able to stand up.
เราก็จะรับมันไม่ไหว ให้พวกเราทุกคนจำไว้เลยนะว่า
Remember, our life will never be,
ชีวิตของ พวกเราจะไม่มีวันที่
our path, our road would never be smooth
หนทางเส้นทางเดินใน ชีวิตมันจะเรียบง่ายเสมอไป
and flat as always. It's always up and down.
ชีวิตของพวกเราจะมีขึ้นและมีลง
A lot of
มีอุปสรรคมากมายเข้ามาในชีวิต
obstacles in between. That makes us different.
ซึ่งนั่นแหละที่ทำให้เราแตกต่าง เพราะถ้าทุก
If everybody walking on the flat roads,
คนบนโลกใบนี้เดินบนถนนที่เรียบแบนมันก็จะไม่มีอะไรที่แตก
there's no difference.
ต่าง ซึ่งความแตกต่างนี่แหละ
The difference is
ที่เราสามารถที่จะ
we can walk on any type of road, up and down, flat,
เดินไปทางไหนแบบ ไหนก็ได้ จะขึ้นจะลง
smooth,
จะเป็น ทางเรียบก็ได้
we can take it all.
เราได้หมดเลย
That makes us different with everybody.
นั่นคือสิ่งที่ทำพวกเราแตกต่างจากคนอื่น
In our family,
ในครอบครัวพวกเราแต่ละคน
our family
เราเจอความทุกข์กันมากมาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกอาตมาจึงมาอยู่ที่นี่เพื่อความสงบสุขสันติสุขและเพื่อทำภารกิจนี้ให้
that is why we are here for peace together, to support this mission.
สำเร็จ
And this is the reason why I decided to walk this way.
และนี่ก็คือ เหตุผลที่ทำให้อาตมาตัดสินใจที่จะเดินครั้งนี้อาตมา
Seeing so many people suffering around me
เห็นผู้คน มากมาย มีความทุกข์ใน เมืองฟอร์เวิร์ด
in Fort Worth, Texas, where I live,
เท็ก ซัสที่อาตมาอาศัยอยู่
and everywhere where I travel to do the disaster relief around the world, I've seen a lot of sufferings,
รวมถึง ทุกๆที่ที่อาตมา เดินทางไปช่วยเหลือรอบโลก อาตมา เห็นผู้คนเป็นทุกข์ทางใจ
mentally, And I have helped a lot of students and a lot of people
อาตมาได้ ช่วยเหลือเด็กนักเรียนมากมายรวมถึงผู้คนที่เป็นโรคซึม
with depression
เศร้า
state of mind as well.
ผู้ ที่ป่วยทางจิตด้วยเหมือนกัน
And I
อาตมาก็คิดแล้วก็ถามตัวเอง
asked myself,
ว่าในเวลาที่เหลืออยู่นี้
would I just stay in this temple for the rest of my life to serve the community here,
อาตมาควรจะอยู่ ภายในวัดเพื่อช่วย เหลือสังคมที่ นี่
or would I do something else?
หรือควรจะ ทำอะไรสักอย่าง
And finally, I decided to take this walk,
และในที่สุด อาตมาจึง ตัดสินใจที่จะเดิน
to share this
เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้
with everyone
ให้กับทุกคนที่อาตมา
who I meet along the road.
ได้พบเห็นตลอดการเดิน ทาง ซึ่งอาตมาไม่ได้คาด
And I have never expected this turnout.
หวังเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้
And this turnout tell me
ผู้คนให้การต้อนรับเยอะมาก ซึ่งนี่คือสิ่งที่บ่งบอกอาตมา
that all beings, all people are seeking for peace.
ให้เห็นเลยว่าในที่สุดทุกคนต่างก็ตามหาความ สงบสุขทั้งนั้น
We are worshiping
พวกเราต่างก็นับถือหนึ่งศาสนาเหมือน
one religion only.
กัน
Beside all the religions that we are practicing every day,
นอกจากศาสนาอื่นๆ ที่พวกเรานับถือกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
church,
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโบสถ์เข้าวัดหรือ
temple, any religions in this world, we are very grateful.
ศาสนาใดๆก็ตามเรามีความ
I feel very grateful for all these religions.
ยินดีกับทุกๆศาสนาเลย
Why?
ทำไม รู้ไหม
Because it serves all beings in this world, all being people in this world.
เพราะว่า มันช่วยต อบสนองทุกๆคนในโลก เพราะแต่ละคนก็จะมี
Because different people have different point of view, different mindsets.
ความแตกต่างกัน ออกไปไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็น
So each religion will serve those
mindset ที่แตก ต่างกันดังนั้นความหลากหลายของศาสนา
amount of people, right?
จึงสามารถที่ จะตอบสนองคนทั้งโลกนี้
So it is very, very grateful for me.
ได้อาตมาจึงมีความยินดีเป็นอย่าง
But beside all those,
มาก เพราะนอก เหนือ
beside all the teachings from all the pastor, all the monks, and all the gurus and teachers,
หลักคำ สอนของศาสดา พระ หรือกูรูหรือครูต่างๆ
for us, how to be a good person in
ต่างก็สอนให้พวก เราเป็นคนที่ด
this society, how to change ourselves to be a better person, things like that.
ี แต่ในสังคมเช่น นี้ เรา จะเป็นตัว เองที่ดีขึ้นได้อย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านั้นแหละ
Beside all those teachings, we have one common
นอกจากศาสนาของพวกเราแล้วเรามี
religion that all beings are worshiping every day,
ศาสนาอย่าง หนึ่งที่เหมือนกันก็คือ
which is the religions of peace, compassion, and loving kindness.
ศาสนาของความสงบ สุขความเห็นอกเห็นใจ ความรักและความเมตตา
Everybody are looking for this,
นี่ คือสิ่งที่ทุกคนร้อง เรียกหาสวดมนต์อ้อนวอนขอทุก
praying for this every day.
วันซึ่ง
And that temple is in your mind.
นั่นคือวัดที่อยู่ภายในจิตของเรา